โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวว่า iPad mini ห้า เนี่ย สามารถเล่นเกม BlackDesert Mobile เกมนี้ได้หรือไม่เนาะ ลื่นแค่ไหนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วกันครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวน ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเล่นมาสักพักแล้วเนาะ อาชีพที่ผมเลือกคือวาคิลี่เนาะ เป็นตัวละครผู้หญิง ผมชอบตัวละครผู้หญิงเนาะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับสายเรียกเป็นผู้ชายได้หรือเปล่า แต่ผมนี่แหละ ชอบตัวละครผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้แหละ โอเค เรามาดูการตั้งค่าเลยเนาะว่าปรับได้แค่ไหน ตั้งค่าผมกำหนดด้วยตนเองเลยเนาะ แล้วผมคุณภาพผลลัพธ์เนี่ยผมปรับสูงเนาะ ผมไม่รู้ว่าช่องที่สองกับช่องที่สี่เนี่ยสามารถปรับระดับสูงสุดได้อีกไหมเนาะ สำหรับ ipad mini ห้า เนี่ยปรับได้แค่สูงเนาะ ส่วนความละเอียดปรับได้ระดับสูงสุด พื้นผิวสูง จำกัดขอบเขตนี่เป็น frame rate เนาะ frame rate ปรับได้ระดับสูงสุดเลย มีเสียงตุ๊กแกไม่รู้ว่าเสียงตุ๊กแกจะเข้าไปไหมเนาะ ถ้าเข้าไปก็ขออภัยด้วยเนาะครับ โอเคครับ พอผมปรับระดับสูงสุดเท่านี้เลย ว่าเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าในเกมมันจะลื่นแค่ไหนเนาะ สำหรับคนที่จะตัดสินใจซื้อเนาะครับเนาะ ผมพูดคำว่าเนาะเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะปรับปรุงแล้วกันเนาะ เพิ่ม เออ พูดให้น้อยลงกว่านี้นะครับ โอเค เข้าไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นสายเกมเก็บเบี้ยวแบบนี้เนาะ สำหรับสายเกมเก็บเบี้ยวแบบนี้น่าจะตัดสินใจเองได้นะครับว่าควรจะซื้อมาเล่นโดยเฉพาะหรือไม่เนาะ โอเค การตั้งค่าอื่น ผมไม่รู้เนาะว่าเพื่อนๆปรับอะไรยังไงแต่กราฟิกน่าจะส่งผลสุดแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเดินให้ดูก่อนแล้วกัน วันนี้ฝนตกเลยเนาะ โอเค ผมจะหมุน หมุนดูรอบๆแบบช้าๆให้ดูนะครับ ว่าภาพสวยไหมตัดสินใจเนาะ น่าจะเป็นตอนกลางคืนมั้ง มีออกแนวมืดๆนิดหน่อยเนาะ นี่สวยงาม วิ่งดูครับ วิ่งให้ดูแป๊บนึง ลื่นไหลดีมากครับ ลื่นไหลดีมาก skill skill หนึ่งดู ปึ๊บ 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 โอเค skill เนี่ยผมเลือกแต่ skill เท่ๆนะครับ ไม่ได้สนว่าแรงหรือไม่แรงเนาะ skill สอง ปล่อยออกไปแล้วกลับมาเนาะ สองรอบ โอเค ต่อไป skill สาม ต้องหันหน้าทางนู้น พุ่ง โอ้ มีฟ้าผ่าด้วย พาฟ้าผ่าด้วย <laughs> โอเคครับ ถ้าเสียงผมดังเกินไปก็ลดเสียงได้นะครับ skill สี่เนาะ พุ่ง ปุ๊บ พุ่ง โอ้ โคตรเท่เลย ต่อไป skill ที่ผมเอาไว้อีกข้างหลังอีก skill หนึ่งก็คือ นี่ฟัน นี่แบบสันดาบ <laughs> ทำดาบ ใช่เปล่าก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวลองไปตีแบบ monster ดูนะครับ quest ตามนี้แล้วกัน ไป เลย
I'm still one of the best demolition gods.
นี่เออมีฉากขี่ม้าให้ดูด้วย โอเคเลย
He went missing during the last imp attack.
นี่ ลื่นไหลมากเลยครับ
Can you help us with those mine imps?
นี่ เอฟเฟกต์จัดเต็ม อืม ค่าตัวอะไรไม่รู้ครับ เป็นรูป รูป รูปควายนี่เนาะ โอเค เข้าไปในนี้ละ เฮ้ย ไม่ใช่เข้านี่หว่า ลงมา โอเค ผมจะเปิด auto ให้มันตีเลยนะครับ หรือว่ามันเปิดให้ก็ไม่รู้เนาะ นี่ ดูครับ ดูครับ อือหือ จัดเต็ม หกตัวแล้วครับ หกตัวแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอบอสไหมนะครับ ถ้าเจอบอสเดี๋ยวน่าจะเล่นให้ดูอีกสักตาสองตาให้เพื่อนดู ว่า เล่นไปสักพักเนี่ยจะแหลกไหมเนาะ สำหรับตอนนี้เครื่องอุ่นๆนะครับ อุ่นเล็กน้อยเนาะ ไม่ได้อุ่นมากนะครับ อุ่นแบบ อุ่นๆนิดๆอ่ะ เออ ครับผม ผมไม่รู้นะครับว่าตัวละครมันเก่งไม่เก่ง ตีบวกอะไรยังไงดีไม่ดีนะครับ ผมก็ตามมันแนะนำอ่ะ ผมก็ตีตี ผมตีอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ตรงไหนวะ ตรงนี้เปล่า เออ นี่ไม่ใช่ นี่ skill นี่ว่ะ ตรงนี่ตรงนี้พูดนี่ เสริมประสิทธิภาพนี่เนาะ เนี่ยผมตีดาบสิบ โล่หก เสื้อแปด มือแปด เท้าแปด หัวนี่ผมไม่ได้เลยอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้ตีเนาะ โอเค skill เมื่อกี้ เออ ผมให้ดู skill เนาะ ตรงดาบนี่ใช่ไหม skill เนี่ย เออ ผมก็ up เนี่ย มันมีให้ up ผมก็ up อ่ะ up up ไปเรื่อยๆนี่แหละ นี่ up ไป โอเคเนาะ ดูกันต่อนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนาะ พอเสร็จแล้วผมก็กด รับเลย
So you're headed to Idel?
ผมก็เล่นแบบนี้แหละ จิ้มอย่างเดียวครับ มีหน้าที่จิ้มอย่างเดียว มันมีให้แนะนำให้จิ้ม ผมก็จิ้มอ่ะ เนี่ย
See Jemkus.
โอเค เรียกมาแล้ว ไปเลย
His brother.
quest เสร็จแล้วก็ไปครับ ไม่อยู่อ่ะ ถ้าจากผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะ แล้วมาแบบให้แนะนำเนาะ ผมว่าเออ แนะนำเลยนะครับ มันความลื่นมันลื่นเลยนะครับ มันไม่ ผมว่าไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ
Thanks to you, the quarry has become lively once again.
สำหรับคนที่ ชอบเล่นเนาะ โอเค รับ quest รับ quest
A pass? My brother always returns a favor.
ไปต่อ นะครับ
Could you visit Crystal?
หวังว่าจะได้เจอบอสแบบ
He is eager to meet you.
ได้สู้กับบอสเนาะ ไม่งั้นก็ผมก็จะตัดไปให้ดูตรงสู้กับบอสเลยเนาะครับ โอเค
Ah, so you're the adventurer everyone's been...
อะไรไม่รู้ว่าเอา กดกดกด นำเสบียงปราบปราบอะไร ปราบอะไรไม่รู้ สิบห้าตัว
I help vermin from time to time. It's not easy, Cook.
ไป
Can you hunt them?
ลื่นไหลครับ นี่อ่ะอุ้ยสวยงามโอ้อะไรเนี่ยนกกระจอกเทศตัวเล็กอ่ามันชื่ออะไรวะเนี่ยอะไรคูคูวะนกรังนกอะไรวะนกนกนกอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งตีเข้าไปดูก่อนชื่อใกล้ๆกันนกคูนกคุคูโอ้นกคุคูออกไปคุคูเนาะสิบห้าตัวปึ้มปึ้มสำเร็จ
Captain Jenkins spoke very highly of you.
สำเร็จสำเร็จแล้วก็ไป เลยอะ ไปเลย
Vermin is making something special.
อาหารพิเศษ
He'll whip up a wicked cuckoo bird egg. Can you bring me a cuckoo bird egg?
โอเค
Cuckoo birds are very protective.
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไปตอนบอส ใหญ่ๆให้ดูอีก
Like them from the unguarded nest.
ทีเนาะว่าว่ามันมันนี้ไหมเนาะว่ามันแหลกไหมเนาะโอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกัน
We're in for
โอเคครับผมว่าผมเจอแล้วว่าจะอยู่ตรงไหนดีผมเดินหาบอสมานานมากเนาะผมว่ามาห้องนี้เลยดีกว่ามันเอฟเฟกต์เยอะดีผมเห็นอะมันสู้กับบอสตัวใหญ่เนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสู้กับมันเลยดีกว่าเนาะว่า frame rate มันจะ drop ไหมเนาะความลื่นมันยังคงอยู่ลื่นเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะโอเคเข้ามาในนี้แล้วเนาะในนี้ผมว่าเอฟเฟกต์น่าจะจัดเต็มงั้นผมเปิด auto ให้มันจัดการเลยแล้วกันโอเคผมจะคอยเติมเลือดอย่างเดียวนะครับแล้วจะหมุนๆให้ทุกท่านดูเนาะว่าเอฟเฟกต์ขนาดนี้แล้วยังลื่นอยู่ไหมเนาะโอเคผมอุ้ยหายชนะเหรอยังนี่วะอ๋อลูกน้องมันโอเคเนาะยังลื่นไหลปกติเหมือนเดิมเลยนะครับนี่แน่นี่แน่อุ้ยถึกใช้ได้นะเนี่ยช่วยผมด้วยเพื่อนโอเคบอสมาแล้วโอเคผมรอกดหลบอย่างเดียวเนาะอยู่ไหนวะอ๋อมีหลายตัวนะโอ้โอ้แหกเลยท้าทายอีกครั้งขึ้นมาบอกมาเลยเพื่อนโอ้เพื่อนเราสู้ได้วะฮ่าโอเค โอเคนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ น่าจะประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆที่ต้องการ ต้องการซื้อเกมนี้ได้เนาะ โอเคได้อันนี้ใหม่มาวะ ได้ skill ใหม่มาวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขี่ขี่เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วนะ เกมตรงรูปปั้นนี้แล้วกัน ใครจะตัดสินใจซื้อ ipad mini 5 ผมแนะนำเลยเนาะว่าเกมนี้ ลื่นไหล smooth เล่นได้แบบหายห่วงอะครับ โอ้งั้นผมก็จะจบคลิปเนาะเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ไว้อยากได้เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ให้ผมรีวิวเกมอะไรให้ดูเนาะ ว่าปรับภาพได้เท่าไหร่ยังไงเนาะสำหรับ ipad mini 5 นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย